เรามาทำเปียกปูนกะทิสดกันดีกว่า ไปหาใบเตยหอมมาล้างให้สะอาดนะ แล้วก็ตัดให้เป็นท่อนๆๆๆอย่างเงี้ย เพื่อที่เราจะได้เอาใส่ในเครื่องบดอย่างนี้เลย นี่ใส่ลงไปแล้วก็เติมน้ำลงไปไม่ต้องมากนะคะ เสร็จแล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลย นี่ปั่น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 พอเห็นว่ามันละเอียดดีแล้วเราก็จะต้องเทออกมาผ่านผ้ากรองนะ มันก็จะได้ไม่มีตะกอนลงไปที่ น้ำใบเตยของเรา นี่แหละ นี่เราก็เอาออกมาแล้ว แล้วก็เทผ่านผ้ากรองลงไปอย่างนี้ แล้วก็เอาที่เหลือใส่ลงไปในโถปั่นอีก แล้วก็เจ้าน้ำ ที่เรากรองมาแล้วนี่แหละ เทกลับลงไป ปั่นต่ออีกนะคะ พอปั่นเสร็จแล้วก็กรองออกมา ทีนี้เราก็มาเตรียมแป้งกันแหละ เริ่มด้วยการเทกะทิลงไปในแป้ง แล้วก็นวดนวดนวด อย่าเพิ่งเทมากนะคะ ค่อยๆเท ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นน้ำจุงเจง นี่เราก็นวดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแป้งนี่มันจะเริ่มหนึบๆนะคะ นวดไปประมาณ 10 นาทีค่ะ พอเห็นว่าแป้งมันเข้ากันดีกับกะทิแล้วนะ เราถึงจะเติมกะทิที่เหลือ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ คนให้ ละลายเลยเนี่ย ใช้มือบี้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 ทั้งน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทราย ให้ละลายจนหมดนะคะ พอมันละลายหมดดีแล้ว เราก็จะมาเติม ส่วนที่เหลือก็มีอะไรบ้างล่ะ เริ่มจาก น้ำใบเตยเมื่อกี้ที่เราปั่นไว้นะ แล้วก็น้ำปูนใส ทีนี้ก็คนอีกทีให้มันละลายเข้ากันให้ดีนะ พอมันละลายดีแล้วเราก็กรองลงกระทะเลยจ้า อย่าลืมหากระชอนตาถี่ๆนะเพื่อนๆ พอลงกระทะดีแล้วทีนี้เราก็เริ่มต้นกวนได้เลย ไม่ต้องใช้ไฟแรงนักนะ อย่างเตานี้ของแดเนี่ยแดก็จะเปิดไฟที่1,000 วัตต์นะคะ กวนไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มจับเป็นตัว เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นว่านี่เห็นไหม ขนมเริ่มเป็นตัวแล้วก็กวนอย่าหยุดมือนะ เดี๋ยวมันจะไหม้ กวนจนกระทั่งขนมของเรานี่เป็นสีเขียวใสเลยนะคะ นี่ ออกกำลังกายกันยามเช้าค่ะ พอมันเป็นสีเขียวใสอย่างนี้ได้ที่ดีแล้วสุกดีแล้วนะ เราก็เริ่มมาตักใส่ถ้วย ใครจะเอาถ้วย3ออน4ออนก็แล้วแต่ แต่ของแดงเนี่ยใช้ถ้วย4ออนนะคะ ใครอยากจะมีอาวุธพิเศษในการตักก็ตามสะดวกเลย แต่แดงใช้ช้อนอย่างนี้แหละ สะดวกดีแล้ว ตักไปเรื่อยๆนะคะ กะว่าได้กี่ถ้วยเราก็เตรียมถ้วยไว้ให้เรียบร้อย พอเราตัก ไอ้เจ้าตัวขนมนี้เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมหน้าขนม อันนี้ก็จะมีกะทิมีแป้งแล้วก็มีเกลือ ขั้นแรกก็เอากะทิละลายแป้งให้ดีก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็กรองแป้งนี่ลงไป กลับลงไปในกะทิจ้า แล้วเราก็มากวนกะทิเหมือนกับที่เรากวนตัวมันเมื่อกี้นี้เลย กวนไปเรื่อยๆนะคะ พอมันเดือดน้อยๆนะไม่ต้องเดือดมาก พอมันเดือดน้อยๆเราก็ตักมาหยอดที่หน้าขนม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธี หน้าก็ไม่ต้องหยอดมากเท่าไหร่เดี๋ยวจะเค็มนะคะ แล้วพอมันเย็นดีแล้วเราก็ปิดฝาใครมียี่ห้ออะไรก็พะยี่ห้อไปเลย ของแดนนี่ยี่ห้ออร่อยศาสตร์ แค่นี้เราก็ได้ขนมที่น่ากินแล้วนะคะ เป็นขนมที่ทำง่ายขายคล่อง แต่ต้นทุนรู้สึกจะแพงหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้กะทิแพงจ้า ขอให้มีความสุขในการทำขนมกันนะจ๊ะเพื่อนๆ